อันนี้ก็ข้าวโพดนะครับแต่เป็นข้าวโพดที่มาในลักษณะที่เป็น grain หรือเรียกว่า cornmeal นั่นเองนะครับจะมาเป็นป่นๆนะฮะเราจะทำ corn dog ครับ corn dog ก็คือไส้กรอกฮอทดอกนะฮะที่อยู่ด้านในแล้วก็ชุบแป้งตัวนี้ที่มี cornmeal จากข้าวโพดอีกเหมือนกันเมนูนี้ง่ายรวดเร็วรวดเร็วเพราะอะไรครับรวดเร็วเพราะเรามีผู้ช่วยนะฮะเอ่อเราสามารถใช้เป็นแบบปั่นน้ำสลัดตีไข่ขาวตีอะไรอย่างนี้ได้นะฮะแต่ตอนนี้เราจะใช้หัวที่ใช้สำหรับตีซุปนะฮะคือปั่นให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบก่อนละกันนะครับส่วนประกอบของผลเนี่ยก็จะมี cornmeal ใส่ลงไปนะฮะ ส่วนประกอบอื่นๆมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ไม่ร่อนละครับเดี๋ยววันนี้เราให้เครื่องทำงานแทนเรามีน้ำตาลทรายช้อนโต๊ะครึ่งเกลือครึ่งช้อนชาครับผงฟู ผสมส่วนประกอบนะครับให้พอเข้ากันครับไข่สองฟองครับ เราปั่นไข่กับนมให้เข้ากันก่อนครับ พอเข้ากันแล้วเห็นไหมฮะบอกแล้วว่าเร็วจริงๆนะครับเมนู Corn Express ของเรา ใส่ลงไปในส่วนประกอบที่เหลือครับ เรียบร้อยแล้วไม่ถึงหนึ่งนาทีนะฮะสำหรับไส้กรอกนะฮะ เราหาไม้นะครับ มาเสียบเข้าไปนิดหนึ่ง ไส้กรอกนะครับก่อนที่เราจะไปชุบแป้งนะครับผมแนะนำอย่างนี้ครับ เราซับให้แห้งนะฮะบางทีเขาจะมีอะไรลื่นๆมานะฮะตัวแป้งนะครับเวลาที่เราจะชุบนะฮะชุบง่ายขึ้นถ้าเกิดเราใส่แก้วครับ น้ำมันร้อนแล้วครับ เอาละครับ ทอดประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับให้แป้งสุกดีครับ ง่ายๆนะครับถ้ารู้สึกว่าชิ้นใหญ่ไปจะหั่นเป็นครึ่งหรือทำเป็น mini corn dog ก็ไม่ว่ากันนะครับเราพักให้เย็นเล็กน้อยแล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟให้ถูกใจเด็กๆและก็ผู้ใหญ่ละครับและสำหรับคนอเมริกันนะครับ corn dog เนี่ยเข้ากันได้ดีกับมัสตาร์ดครับรวดเร็วทันใจนะครับกับอีกหนึ่งเมนูของ Corn Express กับ corn dog สูตรดั้งเดิมครับ